สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองครับทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับเราก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งช่วงปลายปีอย่างนี้นะครับราคาทองคำในช่วงวันนี้ก็ยังคงขยับอยู่ในกรอบ sideway แคบๆนะครับแม้ว่าจะมีการขยับขึ้นมาบ้างเล็กน้อยต้องมาดูกันว่าทิศทางในช่วง 3-4 วันก่อนที่จะสิ้นปีนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนบริษัทออสซิจำกัดนะครับมาดูมุมมองของทางคุณพีระพงศ์แล้วก็ทางออสซิกันว่าแนวโน้มราคาทองคำในช่วงปลายปีนี้มีโอกาสจะขึ้นต่ออีกหรือเปล่านะครับหรือว่าจะยังแกว่งตัวอยู่กรอบแถว 2,600 เพื่อรอไปปีหน้าเลยแล้วเราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์เลยครับสวัสดีครับคุณพีระพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เหลือไม่กี่วันปิดปีนะครับตลาดทองคำจะเคลื่อนไหวอะไรมากมายกว่านี้หรือเปล่าครับ
ต้องบอกกันเลยว่านะครับ หากเรา track สถิติย้อนหลังนะครับ ช่วงตั้งแต่วันที่ 20 นะครับ จนถึงสิ้นปีเนี่ยนะครับ
อืม
ภาพรวมสถิติส่วนใหญ่เลยนะครับ เกือบ 70-80% นะครับ ก็ไป direction เดียวกันว่านะครับ
อืม
เทรนด์ของเขาเนี่ยน่าจะเป็นในลักษณะ sideway up หรือค่อยๆทะยานปรับตัวขึ้นนะครับ ไปจนถึงสิ้นปีนะครับ
อืม
นี่เป็นภาพที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับ
อืม
ย้อนหลังไป 10 ปีนะครับ ซึ่งมี
อืม
pattern คล้ายคลึงกัน แล้วเรามองว่านะครับ ทองคำเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีการ rebound ขึ้นไปต่อนะครับผมเป้าอย่างน้อยๆนะครับ
อืม
2,635 ถึง 2,650 เนี่ย เอาตรงนี้ให้ผ่าน
อืม
ถ้าผ่านต่อนะครับ ก็อาจจะทำให้เขาเป้าขยับครับไปที่ประมาณ
อืม
2,700 นะครับผม
อือฮึแต่ว่า
ครับ
ถือว่ายังน่าลงทุนไหมคุณพีระพงศ์คือ ผมกลัวระหว่างแกปมันขึ้นมันจะอยู่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะไรเงี้ยกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้หรือว่าก็ยังเก็บได้
ต้องบอกก่อนว่านะครับที่แนะนำไปเป็นในลักษณะของการลงทุนในระยะสั้นมากกว่านะครับสำหรับการลงทุนสำหรับ
อืม
จริงๆเลยนะครับเรายังมองว่าเนี่ยเป็นน่าจะเริ่มต้นในช่วงของต้นปีมากกว่านะครับ
อืมอืมอืม
ช่วงที่ตลาดนะครับรับข่าวนะครับการรับตำแหน่งของคุณทรัมป์และช่วงคุณทรัมป์นะครับแถลงนโยบายเศรษฐกิจต่างๆตรงนั้นเนี่ยจะมีความชัดเจนในเรื่องของทิศทางของทองคำเนี่ยที่มีน้ำหนักมากขึ้นและเราก็จะพออนุมานได้แล้วว่านะครับในส่วนของเทรนด์นะครับต่อเนื่องไปจนถึง1ปีเนี่ยนะครับ
อืม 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 อืม
จะมีปัจจัยอะไรที่หนุนบ้างแล้วทองที่จะลงเนี่ยมันอาจจะ
อืม
ลงในช่วงนั้นนะครับผมนะฮะ
อืม
ให้เก็บของถูกได้อีกระลอกหรือเปล่าอาจจะให้ไปรอเล่นจริงเนี่ยในช่วงนั้นมากกว่าช่วงนี้เป็นเพียงแค่แก็ประยะสั้นแล้วก็ปิดทำกำไรนะครับภายในวันเท่านั้น
อืม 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 อืม
ไม่แนะนำให้ถือยาวข้ามปีครับผม
แล้วทองไทยล่ะครับน่าเก็บไหมครับราคาแค่นี้หรือว่ายังอยากรอให้ย่อกว่านี้นิดนึง
ผมมองว่าในส่วนของทองไทยนะครับก็น่าจะสอดคล้องกับราคาทองคำโลกเลยนะครับก็ไปรอเล่นต้นปีเถอะนะครับปีนี้
อืม <laughs> ครับ
เคลียร์สถานะพอร์ตนะครับอะไรที่มีติดเอาไว้ถ้ามีจังหวะ
อ่า
rebound ปิดขึ้นไปได้นะครับก็ปิดทำกำไรซะนะครับแล้วเราก็ไปสตาร์ทปีใหม่นะครับผม
อ่า อืมอืมฮึโอเคถ้าอย่างนั้นผมมาอยากจะชวนคุยมากกว่าคุณวีรพงษ์นะหนึ่งปีที่ผ่านมาคุณวีรพงษ์เห็นการเปลี่ยนแปลงในตลาดทองคำบ้างครับ
ครับ ครับ ในส่วนของปี 1ปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นปีที่ทองคำเนี่ยนะครับทำสถิติใหม่นะครับผม
อืม
นะครับถ้าดูในส่วนของ year to date นะครับราคาทองคำเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเกือบ 28% นะครับ
อ๋อเยอะเนาะ
ใช่ครับและมีราคาซื้อขายเฉลี่ยในปีเนี่ยสูงกว่าปี 2023 เนี่ยถึง 22%
อืม
นะครับแล้วก็นอกจากนี้เองครับราคาทองคำเนี่ยทำสถิติสูงสุดใหม่เนี่ยถึง 40 ครั้งในปีนี้
โอ
นะครับแล้วก็ในส่วนของความต้องการทองคำเนี่ยรวมในไตรมาสที่3นะครับมีมูลค่ารวมเกิน1แสน1
้
1ล้านล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ1แสนล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นครั้งแรกนะครับก็ถือเป็นปีที่ราคาทองคำเนี่ยนะครับทำสถิติใหม่ทุกอย่างเลยนะครับในส่วนของราคาทองไทยก็เช่นกันครับเราไปเห็นราคาทองไทยเนี่ยสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ
อะฮะ อะฮะ
44,550 บาท
อะฮะ
ในส่วนของทองคำแท่งนะครับผม
อืม
นะฮะถ้าเทียบกับในส่วนของ performance ในส่วนของสินทรัพย์อื่นๆเนี่ยทองคำเนี่ยก็ถือว่าเติบโตแรงไม่แพ้เลยถึงแม้เป็นรองแค่
ครับ
Bitcoin ก็ตาม
อือฮึ
นะครับผมก็ถือว่าperformance เนี่ยก็ไม่ได้ น้อยหย่อนกว่าตลาดหุ้นเลยนะครับถือว่า performance ดีสมควรเลยนะครับ 1ปีที่ผ่านมาเราเจออะไรบ้างแน่นอนนะครับปัจจัยสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับรัสเซียกับยูเครนนี่ยังคงเป็นแรงหนุนนำนะครับทำให้ราคาทองเนี่ยเติบโตในส่วนของปี
ครับ ครับ อืม
2024 ภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับและรวมไปถึงมาตรการการซื้อทองคำนะครับของธนาคารกลางทั่วโลกนะครับก็ยังมีเทรนด์การซื้อเนี่ยนะครับค่อนข้างสูงนะครับปีนี้ถึงแม้ว่า
อืม
performance การซื้อทองคำของธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยนะครับจะไม่ดีเท่าปีก่อนๆแต่ว่าเขายังคงถือนะครับซื้อเนี่ยเข้าคลังเนี่ยนะครับเกือบเท่าไหร่อ่ะประมาณพันตันอยู่ในเลเวลเนี่ยประมาณสูงกว่าค่าเฉลี่ย500ตัน
อืม โอ้เยอะนะครับเยอะนะครับ
ต่อ เยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วเรายังมองว่าปีหน้าเนี่ยนะครับเทรนด์เหล่านี้นะครับน่าจะยังไม่ตกหรอกแน่นอนว่าการเข้ามาของคุณทรัมป์เนี่ยเหล่าบรรดาธนาคารยังคงต้องซื้อทองคำเนี่ยเพื่อปกป้องความเสี่ยงนะครับฉะนั้นเนี่ยภาพการซื้อของ
อืม อือฮึ
ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยนะครับจะนำให้ในส่วนของ volume นะครับของราคาทองเนี่ยน่าจะมีโอกาสเติบโตขึ้นในปีหน้าอย่างน้อย 5-10% นะครับก็ยังมองว่า
อือฮึ
นี่ก็ยังเป็นแรงหนุนสำหรับปีนี้และปีหน้าด้วยเช่นกัน
อือฮึ
สงครามก็มีนะครับผมนะฮะแล้วก็ เพิ่งถ้าหากดูในส่วนของตัว พฤติกรรมการเคลื่อนไหวของราคาทองโลกนะครับเมื่อช่วงของปี
อืม
2022 เนี่ย เขาอยู่ในเทรนด์ขาขึ้นมาตลอดเพิ่งมาเสียทรงในช่วงของคุณทรัมป์เนี่ยรับตำแหน่ง
ครับ อา ใช่ๆ
เป๋ลงไปนิดนึง
เดือนพฤศจิเองนะเพิ่งเดือนพฤศจิกาใช่ไหมที่มันก็เสียทรงนิดหนึ่ง
นะครับผม ใช่ปี 2024 ราคาต่ำสุดเท่าไหร่ครับ 1,984 ดอลนะครับสูงสุด
อืม
2,790 ดอลนะครับอยู่ที่วันที่ 31 ตุลาคมนะราคาสูงสุด
อื มๆๆ
ปีนี้นะครับบวกขึ้นมาเกือบ806 ดอลลาร์นะครับ
อืม
หากอิงราคาต่ำสุดกับสูงสุดนะไม่น้อยเลยนะครับในส่วนของทองโลกทองไทยเราเห็นราคาต่ำสุดเนี่ย
อืม ครับ
33,400 ในช่วงของต้นปีนะครับ
อืม
ที่เราเชียร์นักชนะต้นปีเก็บ
<laughs> ครับครับครับ
ปลายปีนะครับทำจุดสูงสุดใหม่ 44,550 บาทเช่นกันนะครับบวกขึ้น
บวกขึ้นมาเท่าไหร่ฮะ
หมื่นกว่าบาท
ต่อบาททองคำใช่ไหม
นะครับ ใช่ๆผมว่า performance เนี่ยนะครับ
แรงมากเลยนะ
แรงมากนะครับหากดูในส่วนของอิงราคาต่ำสุดกับสูงสุดเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามีการปรับตัวถึง 33%
โอ
นะครับ
้
ไม่น้อยเลยนะครับ
ไม่น้อยเลยครับอืม
ทั้งราคาทองไทยและทองโลกนะครับนี่ก็คือ
อือฮึ
รวม สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงของปี 2024 นะครับที่ยังมีแรง drive หลักๆก็คือสงครามนั่นแหละนะครับแล้วก็
อือฮึ
ความต้องการของบรรดาธนาคารกลางทั่วโลกนะครับแล้วก็บรรดาของผู้ต้องการสินค้าโภคภัณฑ์ในจีนนะครับในอินเดียนะครับที่เป็นแรงซื้อหนุนอยู่เนี่ยนะครับภาพรวมนะครับดีมากๆปี
อืม อืม
2024 ให้เป็นปีทองเลยนะครับถือเป็นปีทองเลยนะครับ
อืม อะฮะ อาโอเคเดี๋ยวไว้ช่วงต้นปีหน้าเดี๋ยวเรามาคุยแนวโน้มปีหน้ากันแล้วเนาะคุณพีระพงศ์ว่าแล้วก็ออสซิลิสเองว่าจะคาดการณ์ราคาทองคำปีหน้ายังไงอะไรยังไงบ้างแล้วกันปัจจัยอะไรต่างๆนานาเนาะเดี๋ยวปีหน้าเรามาพูดคุยกันแล้วเดี๋ยวปีนี้เราก็เอาแค่สรุปภาพรวมปีนี้ก่อนแล้วกันว่า
ครับ ครับ
<coughs> ก็ถือว่าเป็นการปรับตัวขึ้นที่ค่อนข้างจะแรงมากเลยนะครับทั้งของทองคำไทยแล้วก็ของ
ครับ
gold spot ด้วยนะ
อืม
วันนั้นถ้าเกิดว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้โอ้โห ที่มองกัน2,800
อา
2,900นี่มีโอกาสเหมือนกันนะคุณวีพงศ์ถูกไหม
ใช่ๆมีโอกาสสูงเลยครับแต่บางทีการเข้ามาก็ทำให้เป้านะครับ
อืม
หักลบลงแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเป้าปีหน้านะครับก็ถ้าเราดูในส่วนของเหล่าวาณิชธนกิจทั่วโลกเนี่ย
อืม
ก็ยังไม่ได้ขยับเป้านะส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ที่ระดับ
อืม
level
3,000
2,900 3,000
อืมอืม
มี Goldman Sachs ล่าสุดเนี่ยขยับเป้านะไม่ได้ปรับเป้าลงนะไปขยับเป้าขึ้นนะครับ
อืม
จาก 3,000 อยู่ที่ประมาณ 3,150 ดอลลาร์แล้วนะครับ
อืมโอเคน่าสนใจ
นั่นหมายความว่าเฮ้ย มีสัญญาณอะไรหรือเปล่าทำไม Goldman Sachs ถึงมองขยับเป้าได้มากขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวประเด็นนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีเทปพิเศษใน
เออเออเออ
EP ถัดไปเนาะว่าปีหน้าเราจะมองทองอย่างไรครับแต่ปีนี้นะครับสรุปเลยนะครับเป็นปีทองคำเป็นปีทองแห่งทองคำโดยสมบูรณ์แบบนะครับ
โอเค อืม โอเค
ทุกสินทรัพย์ให้ผลตอบแทนดีมากๆสำหรับปี 2024 ครับ
ได้ครับขอบพระคุณครับคุณวีพงศ์ครับต้องขอบคุณคุณพีระพงศ์วิริยานุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนบริษัทออสซิจำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับ GoAround ในวันนี้นะครับที่คุณพีระพงศ์บอกแล้วครับจากการเก็บสถิติที่ผ่านมาในช่วงท้ายปีทองคำมักจะขยับเป็นลักษณะของ sideway up นะครับแต่ก็ยังอยู่ในกรอบแคบๆเท่านั้นนะครับหากจะลงทุนก็เน้นสั้นๆหรือว่าให้ดีสุดก็คือรอเป็นการเพื่อเคลียร์พอร์ตนะครับหากราคาปรับขึ้นมาทดสอบแถว 2630 2640 2650 ตรงไหนที่ถือว่าเป็นจุดที่สามารถเคลียร์พอร์ตได้เคลียร์พอร์ตไปก่อนนะครับแล้วไปวางแผนกันใหม่ในช่วงต้นปีคุณพีระพงศ์ยังชี้เห็นว่าทองคำในปีนี้ถือว่า performance ค่อนข้างจะดีนะครับจะเป็นรองก็แค่คริปโตในช่วงที่ทำ all time high ไปแถว 178990 ตรงนั้น ราคาพุ่งขึ้นมาเกือบ 800 ดอลลาร์ต่อออนซ์เลยนะครับ ถือว่าเยอะมากจะไปลองก็แค่เฉพาะทางคริปโตเคอเรนซีเท่านั้น แต่ว่าก็มาลดมาในช่วงท้ายนะครับ หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์คว้าชัยในเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐราคาทองคำก็มีการปรับลดลงมาเล็กน้อยเช่นเดียวกับราคาทองคำไทยนะครับ performance ค่อนข้างจะดีมากเลย บวกขึ้นมา 10,000 บาทต่อบาททองคำก็ถือว่าค่อนข้างสูงปีหน้ายังดูดีต่อนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ร้อนแรงเท่าปีนี้แล้วต้องมาดูปัจจัยกันว่าจะมีอะไรที่ทำให้ราคาทองคำอ่อนตัวลงบ้าง หรือว่าจะมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ราคาทองคำอาจจะไปได้ไกลต่อนะครับเดี๋ยวต้องมารอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือข้อมูลที่GoAroundหยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ